ตอนที่ 233 มาถึงแล้ว 1 ท้องฟ้าสูงยามเช้าสดใสท่ามกลางสายลมเย็นและแสงแดดจ้า ในขณะนี้ที่ประตูสำนักตู้เซียนหลี่ฉางโซ่ซึ่งสวมชุดผ้าไหมสีเขียวกำลังขับเคลื่อนเมฆบิน ไปช้าๆในระดับความสูงที่ไม่สูงหรือต่ำเกินไป เสื้อคลุมนักพรตเต๋าที่หอไปฝานเตรียมไว้ให้บรรดาศิษย์มี3ประเภทหนึ่งคือชุดฝึก และ อีกชุดหนึ่งคือชุดของนักพรตเต๋าธรรมดาที่หลี่ฉางโซ่มักสวมใส่บ่อยๆซึ่งสามารถหยิบขึ้นมาสวม ได้ตามต้องการหลิงเอ๋อมักจะเย็บเสื้อคลุมนักพรตเต๋าให้ศิษย์พี่ด้วยตัวนางเองซึ่งมักจะเป็น ประเภทที่2และนางจะเพิ่ม2-30 กระเป๋าเล็กๆให้กับเสื้อคลุมนักพรตเต๋าตามคำขอของ ศิษย์พี่ของนาง ส่วนประเภทที่3จะเป็นแบบที่หลี่ฉางโซ่สวมใส่อยู่ในขณะนี้มันให้ผลการป้องกันบาง อย่างและดูเหมือนว่าจะมีค่าเท่ากับศิลาวิญญาณ 2-3 ก้อนมันเป็นชุดผ้าไหมสีครามซึ่งถือได้ ว่าเป็นเครื่องมือเวทสายป้องกันอย่างหนึ่ง วันนี้หลี่ฉางโซ่ได้เปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมนักพรตเต๋าที่เขาไม่เคยสวมใส่มาก่อนและดูสะดุด ตากว่าปกติเขาไม่มีทางเลือกเพราะวันนี้ถือว่าพิเศษอยู่สักหน่อยเมื่อรองเจ้าสำนักเทพทะเลกำลัง จะพาคู่มั่นของเขามาเยี่ยม รองเจ้าสำนักเทพทะเลซึ่งกำลังจะพาคู่บำเพ็ญเต๋าของเขามาเยี่ยมเยือนที่สำนักตู้เซียนหลี่ฉางโซ่คิดถึงเรื่องนี้อย่างรอบคอบและรู้สึกว่าเขาควรใส่ใจให้มากกว่านี้เขาคิดว่าควร จะให้เกียรติรองเจ้าสำนักต่อหน้าคู่มั่นของเขาจึงไม่ควรปรากฏกายอย่างธรรมดาจนเกินไป อาจถือได้ว่าเป็นการตอบแทน เพราะท้ายที่สุดหัวใจของเขาก็กำลังเผาไหม้เพราะเขามีส่วนทำให้เกิดการแต่งงานครั้งนี้ ขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเขาไปถึงหน้าสำนักเซียนหลี่ฉางโซ่ก็โค้งคำนับให้ผู้อาวุโสเซียนและนักพรตที่เฝ้าประตู 2-3 คน เขากล่าวว่าข้าหลี่ฉางโซ่ศิษย์แห่งยอดเขาหยกน้อยมาที่นี่เพื่อรอรับสหายของข้าที่มา เยี่ยมเป็นใบอนุญาตที่ได้รับจากหอไปฝานขอท่านได้โปรดดูขอรับ เซียนผู้พิทักษ์ประตูหยิบแผ่นหยกและดูข้อความบนนั้นก่อนจะพยักหน้าอย่างรวดเร็วพร้อม ด้วยรอยยิ้มและชี้แนะว่าฉางโซ่ดีแล้วที่เจ้ายังผูกมิตรกับผู้ฝึกบำเพ็ญแห่งเกาะเต่าทองและองค์ ชายรองแห่งวังมังกรทะเลบูรพาระวังอย่าได้เสียมารยาทในภายหลังจนกลายเป็นที่ขบขันให้ผู้อื่น หัวเราะเยาะได้ ศิษย์เข้าใจแล้วขอรับ ทันใดนั้นเซียนทั้งสองก็เปิดม่านประตูค่ายกลเวทออกทันทีจากนั้นหลี่ฉางโซ่ก็เดินออก จากสำนักแล้วขี่เมฆลอยขึ้นไปในอากาศในขณะที่เฝ้ารออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ไม่นานหลังจากนั้นก็มีจุดสีดำปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าและขยายตัวอย่างรวดเร็วพร้อมกับ ได้ยินเสียงลมกระโชกแรงพัดมาจากระยะไกลนับพันลี้ เมื่อพวกมันเข้ามาใกล้อีกเล็กน้อยก็เห็นเป็นมังกรวารีเพลิงแดงเกล็ดดำ3ตัวบินขึ้นลง แต่ละตัวล้วนมีโซ่สีดำอยู่ในปากซึ่งติดอยู่กับรถม้างดงาม มังกรวารีทั้งสามนี้ล้วนอยู่ในขอบเขตเซียนเสินพวกมันดูดุร้ายและทรงพลังคล้ายกับทหาร เซียนมังกรวารีแห่งเผ่ามังกร หลี่ฉางโซ่จ้องมองไปที่มังกรทั้งสามและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะส่ายศีรษะเล็กน้อย ที่ใดมีการกดขี่ที่นั่นย่อมมีการต่อต้านและหลักการนี้ย่อมสมเหตุสมผลแม้แต่ในโลกบับ การที่กว้างใหญ่ ทว่าวันนี้ไม่ใช่เวลาจะมาคิดเรื่องนี้หลี่ฉางโซ่เริ่มเตรียมตัวต้อนรับพวกเขาเมื่อรถม้ามังกรหยุดห่างออกไป10 ลี้ประตูก็เปิด ออกและอาวอีก็บินออกมาพร้อมกับเด็กสาวที่มีเส้นผมยาวสีน้ำเงินเข้มและตามหลังด้วยผู้อาวุโส หัวมังกรอีกสองคน พี่ฉางโซ่ อาวอีส่งเสียงร้องเรียกออกมาเมื่ออยู่ห่างออกไปได้10 ลี้ใบหน้าของชายหนุ่มเต็มไปด้วยรอย ยิ้มขณะที่โบกมือให้หลี่ฉางโซ่หลี่ฉางโซ่ยืนยิ้มและพยักหน้าให้อย่างเงียบ ฮ่าฮ่า สตรีน้อยแสนงามจากเผ่าทะเลข้างๆอ่าวยี่อดจะแอบมองเขาอย่างระมัดระวังไม่ได้ นี่คือพี่ฉางโซ่ที่อีอีพูดถึงอยู่เสมอหรือ เมื่อร่างเหล่านั้นลอยมาอยู่ตรงหน้าหลี่ฉางโซ่หลี่ฉางโซ่ก็ยิ้มและโค้งคำนับให้ในขณะที่อา วะอีและหญิงสาวข้างกายเขารีบโค้งคำนับกลับให้ทันทีส่วนผู้อาวุโสหัวมังกรทั้งสองเพียงพยักหน้า ให้โดยไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม เจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักเทพทะเลทักษิณต่างก็มองกันและ โดยที่หลี่ฉางโซ่ไม่ท่านได้เตือนอะไรจู่ๆอาวอีก็กล่าวเสียงดังชัดเจนว่าพี่ฉางโซ่ผ่านไป หลายสิบปีแล้วนับจากที่เราพบกันครั้งล่าสุดท่านเป็นอย่างไรบ้างขอรับ ขอบคุณที่เป็นห่วงข้าพี่อีโปรดอย่ากังวลข้าฝึกบำเพ็ญอยู่บนภูเขาทุกอย่างปกติเรียบร้อย ดีนี่คือ โอ้ข้ามาที่นี่เพื่อแนะนำพี่ฉางโซ่ อาวอีเม้มปากพลางรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแต่ก็ยังคงแสดงความรับผิดชอบในฐานะมังกร เพศผู้ที่เจริญวัยเต็มที่ เขาเอื้อมมือออกไปจับมือขององค์หญิงเงือกและเชิญนางออกมาจากด้านหลังของเขา นางเงือกมีเอวเพรียวรูปร่างผอมบางและน้ำเสียงอ่อนโยนนางมีชื่อเสียงลือเลื่องในด้าน ความงามและน้ำเสียงไพเราะในหมู่ชาวเผ่าทะเล องค์หญิงแห่งเผ่าเงือกนี้วางตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบนางดูอ่อนหวานน่ารักฉลาดเฉลียว และคล่องแคล่วเล็กน้อยนางยืนอยู่ข้างอาวอีเหมือนเป็นพี่สาวของเขาคู่มังกรและปลาก็เข้ากันได้ดี ยิ่ง นางก้มศีรษะและโค้งคำนับแล้วเปิดปากสีแดงอ่อนนุ่มของนางกล่าวออกมาเบาๆว่า ซือซือขอน้อมพบพี่ฉางโซ่เจ้ากะ น้ำเสียงของนางแผ่วเบาแม้หลี่ฉางโซ่ไม่ได้ประทับใจนางมากนักแต่เขาก็อดรู้สึกไม่ได้ว่า นางดูสง่างามและเป็นมิตร อาวอีรีบกล่าวจากด้านข้างว่าพี่ฉางโซ่นี่คือคู่หมั้นของข้าเราตกลงจะแต่งงานกันแล้ว นางมีนามว่าเจียงซื่อเอ๋อหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าเช่นนั้นข้าต้องเรียกเจ้าว่าน้องสะใภ้พี่อีเจ้าโชคดีจริงๆฮิฮิอาวอีเกาศีรษะและยิ้มขัดเขินหลี่ฉางโซ่หันกลับมาและผายมือเชิญแต่อาวอีรีบกล่าวว่าพี่ฉางโซ่โปรดรอสักครู่ก่อน ข้ามีของขวัญเล็กน้อยบางอย่างที่นำมามอบให้ท่านขอรับ พี่อีเจ้ามาเยี่ยมข้าแล้วยายถึงนำ ทันใดนั้นก็มีเสียงมังกรคำรามมาจากท้องฟ้าและรถม้ามังกร3คันที่เต็มไปด้วยหีบสมบัติ ก็บินลงมาจากฟากฟ้า อาวอียิ้มและกล่าวว่าข้าหวังว่าพี่ฉางโซ่จะยินดียอมรับของขวัญเล็กน้อยเหล่านี้หลี่ฉางโซ่เงียบงันทันที ขอโทษเถิดนะแล้วเจ้าชี้แจงอย่างไรกับวังมังกรเมื่อขอสมบัติมากมายเพื่อมอบให้กับศิษย์หนุ่มของสำนักตู้เซียนหลี่ฉางโซ่กระตุกมุมปากเล็กน้อยชั่วขณะหนึ่งนั้นเขาไม่อาจเอ่ยอันใดได้และทำได้เพียงยิ้ม และพยักหน้าให้อาวอี พี่อีมากพิธีเกินไปแล้ว พี่ฉางโซ่สำหรับข้าอาวอีท่านเป็นยิ่งกว่าสหายสนิทของข้าแล้วยายต้องกังวลกับของ ขวัญเพียงเล็กน้อยเท่านั้นขอรับ เจียงซื่อเอ๋อองค์หญิงแห่งเผ่าเงือกอดจะกระพริบตาไม่ได้หลี่ฉางโซ่สังเกตรายละเอียดนั้นเป็นอย่างดีและอดจะถอนหายใจไม่ได้ รองเจ้าสำนักยังคงประมาทเกินไป ดังนั้นหลี่ฉางโซจึงได้ใส่หีบสมบัติทั้งหมด99หีบเอาไว้ในคลังเวทจัดเก็บ7หรือ8ชิ้นภายใต้สายตาจ้องมองที่สับสนของชายชราผู้พิทักษ์ประตู 2-3 คนในเวลานั้นสีหน้าของเซียนผู้พิทักษ์ประตูดูซับซ้อนมาก แม้พวกเขาจะไม่รู้ว่ามีสมบัติอะไรอยู่ในหีบสมบัติแต่เพียงแค่หีบสมบัติหยกเคลือบทอง อย่างเดียวนี้ก็ทำจากวัสดุยอดเยี่ยมมากแล้ว อาวอีกล่าวอีกครั้งอย่างคาดไม่ถึงว่ารบกวนท่านลุงทั้งสองโปรดรอที่นี่ด้วยนะขอรับ โปรดวางพระทัยฝ่าบาทผู้อาวุโสหัวมังกรทั้งสองโค้งคำนับและกล่าวว่าพวกเราจะอยู่ที่ นี่เพื่อปกป้องค่ายกลเวทพิทักษ์ที่นี่ฝ่าบาทหากท่านต้องการสิ่งใดโปรดเรียกพวกเราได้ทุก เมื่อ เซียนสัญชราผู้พิทักษ์ประตูลังเลที่จะกล่าวบางอย่างเล็กน้อยเขาจะปล่อยให้ปรมาจารย์เผ่า มังกรอยู่นอกประตูสำนักเช่นนั้นได้อย่างไรมันไร้มารยาทเกินไป ทว่าหลี่ฉางโซ่ก็ผายมือเชิญแล้วนำอาวอีและเจียงซื่อเอ๋อไปยังสำนัก ตอนที่234มาถึงแล้ว2ชายชราผู้พิทักษ์ประตู2-3คนนั้นจึงรีบเปิดค่ายกลเวทพิทักษ์ขุนเขาและปล่อยให้หนึ่ง เผ่ามังกรและหนึ่งเผ่าทะเลเข้าสู่ค่ายกลเวทพวกเขากำลังคิดว่าควรแจ้งให้เหล่าผู้อาวุโสใหญ่ออก มารับพวกเขาหรือไม่หลี่ฉางโซ่กล่าวว่าศิษย์ได้รับสหายที่มาเยี่ยมแล้วข้าจึงขอพาดหายไปที่ยอดเขาหยกน้อย นะขอรับ เหล่าเซียนผู้พิทักษ์ประตูฝืนหัวเราะแย่ๆและมองดูร่างทั้งสามขี่เมฆจากไปพวกเขาแต่ละ คนรู้สึกมึนงงเล็กน้อย หลังจากที่หลี่ฉางโซ่และคนอื่นๆจากไปแล้วเหล่าเซียนผู้พิทักษ์ประตูก็รีบไปที่ยอดเขา พิชิตสวรรค์และรายงานเรื่องนี้ให้ผู้อาวุโสสูงสุดและถามว่าพวกเขาอยากเชิญปรมาจารย์เผ่ามังกร ทั้งสองคนไปยังสำนักหรือไม่ ผู้อาวุโสไม่อาจตัดสินใจได้เช่นกัน ดังนั้นเขาจึงเตือนเจ้าสำนักซึ่งกำลังเข้าปิดด่านพักฟื้นอยู่ ทว่าเมื่อจี้อูโหย่ได้ยินว่าเป็นหลี่ฉางโซ่จากยอดเขาหยกน้อยเขาก็หัวเราะและดุเหล่าผู้ อาวุโส ฉางโซ่มีสหายมากมายใหญ่ต้องเอะอะให้เป็นเรื่องใหญ่เล่าศิษย์ผู้นี้ฉางโซ่นั้นไม่เลว เขา เป็นคนซื่อสัตย์ภักดีและใจดีมีคุณธรรมต่อให้ราชามังกรจะมาที่นี่ก็ไม่มีอะไรต้องตื่นตกใจนับประสาอะไรกับองค์ชายแห่งเผ่ามังกรไม่เป็นไรใช่หรือไม่แค่ให้คนส่งชาและสุราชั้นดี ไปที่ยอดเขาหยกน้อยและให้ฉางโซ่คอยดูแลรับรององค์ชายรองเผ่ามังกรให้สำราญใจอย่าลืมว่า อาวอีเป็นผู้ฝึกบำเพ็ญแห่งเกาะเต่าทองด้วยเขาเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสเซียนใหญ่อู้หยุน ความ อาวุโสของเขาเทียบเท่ากับข้าทว่าเขานับเป็นรุ่นเดียวกับฉางโซ่นี่ไม่ใช่เรื่องน่าขันเลยฮ่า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  ผู้อาวุโสทั้งหลายต่างมองหน้ากันอย่างตกตะลึงแต่ละคนต่างก็เต็มไปด้วยความสงสัย ไม่รู้ว่าพวกเขาประมาทเกินไปหรือว่าจู่ๆเจ้าสำนักก็มีบางอย่างผิดปกติ ในวันนั้นบรรยากาศของสำนักตู้เซียนมีเสียงอึกทึกครึกโครมค่อนข้างแปลกประหลาด เมื่อหลี่ฉางโซ่พาอาวอีไปที่ยอดเขาหยกน้อยแล้วพวกเขาก็พบ3 ใน 4สมาชิกระดับสูงของ กลุ่มยอดนักกินแห่งยอดเขาหยกน้อยกำลังรวมตัวกัน แม้โยชินเสวียนหย่าจะเข้าปิดด่านฝึกบำเพ็ญอย่างหนักแต่ก็เหลือทั้ง3คนนี้ที่ยังคง เดิม ในฐานะศิษย์น้องหญิงของหลี่ฉางโซ่ในวันนี้หลิงเอ๋อมุ่งเน้นการแต่งตัวอีกครั้งด้วยชุด กระโปรงสีชมพูอ่อนและแขนเสื้อพลิ้วไหวและแต่งใบหน้าของนางด้วยสีดอกท้อเพราะนางได้ยินมา ว่ามีองค์หญิงเงือกมา นางจึงต้องให้หน้าศิษย์พี่ของนาง ส่วนอาจารย์อาน้อยนางคุ้นชินกับการแต่งตัวสบายๆและวันนี้นางก็ไม่ได้แต่งตัวมากเกิน ไปนางเพียงทิ้งน้ำเต้าใหญ่แล้วเปลี่ยนรองเท้าฟางที่เท้าเป็นรองเท้าผ้ายาวหุ้มข้อเข้ากับเสื้อแขน สั้นและกระโปรงที่นางสวมใส่บ่อยครั้ง จิ๋วจิ๋วเพียงยืนอยู่ตรงนี้พลางยืดอกอบอิ่มแล้วเงยศีรษะขึ้นเท่านั้นมันก็เพียงพอแล้วที่จะ ข่มสตรีงดงามสุดๆส่วนใหญ่ได้ ทว่าสงหลิงลี่กลับแต่งตัวเปลี่ยนเป็นชุดเกราะสีสดใสบางทีอาจเป็นเพราะนางอยู่ที่ ยอดเขาหยกน้อยอย่างสบายเกินไปบัดนี้แขนของสงหลิงลี่จึงหนาขึ้นเล็กน้อย เมื่อหลี่ฉางโซ่พาเอาอีและเจียงซื่อเอ๋อลงมาหลิงเอ๋อและสงหลิงลี่ก็เป็นคนแรกๆที่ไป ต้อนรับทักทายพวกเขาในขณะที่จิ๋วจิ๋วก็บินไปข้างหลังอย่างสงบ เมื่อเจียงซื่อเอ๋อเห็นหลิงเอ๋อนางก็อดจะถอนหายใจด้วยความชื่นชมไม่ได้จากนั้นนางก็ นึกถึงสิ่งที่นางวางแผนไว้ก่อนหน้านี้และมุ่งเป้าไปที่หลิงเอ๋อในทันทีหลิงเอ๋อก้าวออกไปข้างหน้าและโค้งคำนับให้อย่างสง่างามเจียงซื่อเอ๋อโค้งคำนับกลับใน ทันทีและเรียกนางอย่างนุ่มนวลว่าพี่หลิงเอ๋อหลิงเอ๋อก็ตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่าเช่นนั้นข้าขอเรียกท่านว่าน้องซื่อเอ๋อได้หรือไม่ จากนั้นทั้งสองก็จับจูงมือกันไปที่กระท่อมมุงจากพลางพูดคุยหัวเราะกันอย่างมีความสุขหลี่ ฉางโซ่และอาวอีที่อยู่ข้างหลังพวกนางต่างก็เอียงศีรษะเฝ้ามอง อาวอีกระซิบพี่ฉางโซ่พวกนางรู้จักกันมาก่อนหรือไม่ อย่าห่วงไปเลยมิตรภาพระหว่างสตรีนั้นลึกลับยิ่งปล่อยให้พวกนางเล่นกันเองข้ามี เรื่องที่น่าสนใจมากมายที่ต้องทำที่นี่ไปที่หอโอสถและดูกันเถิด ขอรับอาวอีพยักหน้ารับด้วยรอยยิ้มหลี่ฉางโซ่สั่งบางอย่างกับหลิงเอ๋อหลิงเอ๋อพยักหน้าแล้วขอให้เจียงซื่อเอ๋อนั่งลงก่อนจะ นำขนมและผลไม้เซียนบางอย่างมาให้พร้อมกับเริ่มชงชาอย่างชำนาญ เมื่อจิ๋วจิ๋วและสงหลิงลี่เข้าไปในกระท่อมมุงจากสิ่งต่างๆในกระท่อมมุงจากก็คึกคักมีชีวิต ชีวาขึ้นมาก ที่หน้าหอโอสถหลี่ฉางโซ่ได้หยิบเบาะนั่งสมาธิสองใบออกมาแล้วนั่งลงกับอาวอีพวกเขา พูดคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจบางอย่างบนเกาะเต่าทอง อาวอียิ้มและกล่าวว่าครั้งสุดท้ายที่ข้าได้พบพี่ชายเช่นนี้คือยังอยู่ในระหว่างการแข่งขันครั้ง ใหญ่ของสำนักตู้เซียนเหอ มีอันใดผิดปกติหรือหลี่ฉางโซ่ยิ้มและกล่าวว่าในขณะนี้เจ้าน่าจะมีความสุขมาก แล้ว ยายถึงถอนหายใจหนักเช่นนี้ มีปัญหาวุ่นวายไปทั่วทั้งสี่คาบมหาสมุทรหลี่ฉางโซ่ทำท่าทางให้เงียบเสียงและหยิบยันหยกออกมาเพื่อควบคุมและสร้างชั้นค่ายกลต่างๆขึ้นที่นี่ เขามองไปที่หินสัมผัสและกล่าวว่า ยากที่เจ้าจะมาที่นี่ได้อย่าพูดถึงเรื่องเหล่านี้อีกเลย ขอรับอาวอีพยักหน้าทันทีแน่นอนว่าเขาเข้าใจว่าหลี่ฉางโซ่ไม่ต้องการจะเปิดเผยตัวตน ของเขาหลี่ฉางโซ่กระแอมไอและกล่าวอย่างจริงจังว่า ครั้งสุดท้ายที่ข้าบอกลาเจ้าในสำนักเจ้าได้ ใช้ของที่ข้ามอบให้ไปหรือไม่แล้วมันได้ผลหรือไม่ ใบหน้าของอาวอีพลันแดงก่ำขึ้นในทันทีและกล่าวตอบตะกุกตะกักว่าศิษย์พี่บนเกาะเอา สุราสมุนไพรและภาพวาดฤดูใบไม้ผลิออกไปก่อนที่ข้าจะได้ทันใช้พวกมันด้วยซ้ำพวกเขายืม มันมาและไม่ได้บอกว่าจะคืนมันให้ข้าข้าเองก็ไม่กล้าขอคืนมาขอรับหลี่ฉางโซ่รู้สึกหัวเราะไม่ได้หรือร้องไห้ไม่ออกขึ้นมาทันที อาวอีมีท่าทีละอายใจขณะกล่าวว่าข้าขออภัยที่ทำให้ศิษย์พี่ผิดหวังขอรับ มีอันใดให้ผิดหวังหรือเล่าหลี่ฉางโซ่หัวเราะเบาๆและกล่าวว่าตอนนี้เจ้ามีคู่บำเพ็ญ เต๋าแล้วจึงไม่จำเป็นต้องใช้ภาพวาดฤดูใบไม้ผลิแล้วเจ้านำโอสถและสุราสมุนไพรเหล่านี้กลับไป ลองใช้ดูเถิด ขณะกล่าวหลี่ฉางโซ่ก็หยิบแหวนขุมทรัพย์ออกมา ข้าได้ปรับปรุงสุราสมุนไพรอีกครั้งมันมีฤทธิ์แรงน้อยกว่าแต่ให้ผลคงอยู่ยาวนานโอสถเม็ด นี้เรียกว่าโอสถปรารถนาซึ่งได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นด้วยเช่นกันบางทีมันอาจจะให้ผลที่คาดไม่ ถึงต่อร่างกายที่หยุดการเติบโตของเจ้าทว่ายามนี้เจ้าก็มีคู่บำเพ็ญเต๋าแล้วย่อมปลอดภัยที่จะใช้สิ่ง เหล่านี้เพียงแค่ใช้มันในปริมาณที่เหมาะสมและทางที่ดีควรกินเป็นช่วงระยะห่างประจำ อาวอีหยิบแหวนไปในทันที ขณะที่เขากำลังจะกล่าวคำขอบคุณหลี่ฉางโซ่ก็ขมวดคิ้วทันทีและกล่าวผ่านการส่ง ข้อความเสียง เมืองอันสุยวิหารเทพทะเล หืออาวอีขมวดคิ้วในขณะนั้นเขารู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ทั้งสองมองหน้ากันและอาวอีก็เกือบจะโพล่งออกมาว่าพวกเขากำลังเริ่มโจมตีหรือขอรับ เงียบหลี่ฉางโซ่กล่าวอย่างสงบว่าเราจะใช้เจตจำนงวิญญาณของเราเพื่อสังเกตผ่านรูป ปั้นมาดูกันว่าพวกเขาสร้างปัญหาได้อย่างไร ขอรับอาวอีพยักหน้ารับทันทีเขาหลับตาและเพ่งจิตเจตจำนงวิญญาณของเขาจดจ่อไปที่ รูปปั้นรองแห่งวิหารเทพทะเลในเมืองอันสุย ผ่านรูปปั้นในเวลานี้ทั้งสองคนล้วนสัมผัสได้ทันทีว่าเมืองอันสุยกำลังโกลาหลมังกรแท้ที่มี เกล็ดสีน้ำเงินเหินบินไปมาบนท้องฟ้าดึงดูดความสนใจของมนุษย์ในเมืองให้เงยหน้าขึ้นมอง หากผู้บำเพ็ญเหวินจริงไม่ได้แจ้งเขามาก่อนหน้านี้ในเวลานี้หลี่ฉางโซ่ก็คงจะงงงวย และ ไม่รู้ว่าเผ่ามังกรกำลังทำอะไรอยู่ ในขณะนี้เจ้าสำนักและรองเจ้าสำนักเทพทะเลต่างกำลังสื่อสารกันผ่านเจตจำนงวิญญาณ ของเขา พี่อีนี่คือคนจากเผ่าของเจ้าใช่หรือไม่ นั่นไม่ถูกต้องนี่คือร่างจำแลงของมังกรวารีแม้จะเป็นของเผ่ามังกรแต่มีสถานะไม่สูงใน เผ่ามันเป็นเพียงแค่ผู้พิทักษ์ ขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่ทันใดนั้นมังกรแท้บนท้องฟ้าก็ตกลงมายังวิหารเทพทะเล และกลางอากาศนั้นมันก็กลายร่างเป็นชายวัยกลางคนที่มีเขามังกรอยู่เหนือศีรษะและตกลงไปที่ ลานภายในของวิหารเทพทะเล ดูเหมือนว่าฐานพลังปราณของเขาจะอยู่ที่ขอบเขตเซียนเทียนขั้นสูงสุดแม้จะไม่สูงแต่ก็ไม่ นับว่าต่ำที่นี่หลี่ฉางโซ่กล่าวผ่านเจตจำนงวิญญาณว่ามาดูกันว่าเขาสร้างปัญหาอย่างไร อาวอีพยักหน้าแม้จะเกิดโทสะในใจแต่เขาก็ไม่กล้ารีบบุ่มบ่ามตัดสินใจทำอะไร อีกด้านหนึ่งนั้นเมื่อทั้งสองซ่อนตัวอยู่ในชั้นค่ายกลและไม่รู้ว่าจะทำอะไร ในกระท่อมมุงจากเจียงซื่อเอ๋อที่กำลังพูดถึงความสนิทสนมของนางกับอาวอี ทันใดนั้นก็ หัวเราะเบาๆและถามหลิงเอ๋อว่าพี่สาวท่านมีผู้ใดในใจแล้วหรือไม่ครั้งนี้ข้านำสมบัติจากเผ่า มาด้วยหากท่านมีผู้ใดในใจของสิ่งนี้ก็อาจมีประโยชน์